วันี้เมื่อชาโซเชียลถามมาวันนี้เราก็อยู่กันที่นะครับวันนี้เราจะมีงานแต่งกันก็เป็นการงางขอบคุณปีหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นการสดงขอบคุณพี่วันนี้เราก็เป็นี่เดีย่อือเยโอเคเียรเหลือให้บรุคอมเมลนตน่ายขอเพลนหน่อยอันนี้ก็เป็นเพลงสองช่วงกับแคนอมปแล้ว คือเขาให้คำตอบว่าซบซอ่ะครับคำตแบเียนบบบายทนี้อ่อีแม่มาเออีแม่มีแม่ี่ม่อะไรอ่ะม่เป็นอไรดีมยมีเี่งแม่เป็นอยอ้ไหนอ้่มาจีกูแต่ว่ไม่กูข้างหลังกำลังวุยกันมาเลยครับทำไมอะเกงเวลาอยากฟังเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโมหน้าเพื่อนๆของเราหน่อย แกงเกาหลีอ่ะวันนี้เป็นแกงนักเรียนคือเขามีนาดาวบางกอกนะครับของเราก็มีนาวงบังกะโลนะครับน้องสกัดก็มานะครับอีฟเป็นใครอ่ะสบายเหรอเป็นเหมือนกันเออเต้ยเต้ยอันนี้เต้ยอันนี้เต้ยนะครับเต้ยในห่งดาววัง คู่แห่งนาวงบังกะโลนะครับอันนี ta, ้เล่นเป็นใครครับอันนี้เป uh, ็นเป็นเป็นอะไรมิสเตอร์มิสเตอร์มิิสเตอที่ไว้ชงเหล้าอ่ะครับขอไม่เกี่ยวกันสวัสดีจ้าอันนี้ก็มีน้องๆนะครับมาซ้อมกอยู่อันนี้เล่นเป็นอาจารย์แม่นะครับเรียกว่าวันนี้ก็พอพานะครับพอมาเหมือนได้เฉลี่ยป้ายัง ไปดนไปดาวผู้กรดิ่อ๋อไปดาววาวเปดาวเรียวพร้อมแล้วอยากเล่นแล้วขอดเลเดี๋ยวค่ะตอนนี้กำลังรันคิวอยู่นะคะจะเยังคก็ใ่ะือดูวีโอะอวีโน่ผู้ีโกับอีพีอะได้เลยออมึงยังไม่มีคนเทนต์มินมึงใส่ชุดเล่นมาเรียนเลยจริงเดี๋ยวค่อยดูกันนะคะพี่ดาวไม่ห้ามมันต้องแบบผู้ชายี่ฮี้อ am ka